สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JustinB Channel วันนี้นะครับยังอยู่ที่นครปฐมที่สวนสัมพรานนะครับ ต้องบอกว่าสวนสัมพรานเนี่ยหลาย ๆ คนก็คือน่าจะเคยมาน่าจะเคยได้ยินมา เพราะว่ามันเป็นแบบที่ที่เปิดมามากกว่า 50 ปีแล้วเนอะแต่ว่าที่นี่นะครับผมตอนนี้เขาได้มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มีคาเฟ่สไตล์โมเดิร์นแต่ว่ายังคงคอนเซปต์ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นออร์แกนิกอยู่ ที่อยู่ด้านหลังแบงค์นี่ก็คือปฐมคาเฟ่นะครับเป็นออร์แกนิกคาเฟ่ข้อสังเกตของที่นี่ก็คือที่เนี่ยจะเป็นโดมคาเฟ่ที่มีกระจกเนี่ย 360 องศา และรอบๆคาเฟ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งนั้นเลย เวลาเราดูจากกระจกด้านในร้านนะครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีความเขียว มีความสบายตา มีความผ่อนคลาย แล้วก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่คาเฟ่เท่านั้น ที่นี่ยังมีเวิร์กช็อปนะครับผมเป็นกิจกรรมให้เด็กๆ หรือว่าครอบได้ใช้เวลาร่วมกันในการทำกิจกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับผมที่นี่หลักๆเลยเนาะก็จะมีหนึ่งเลยก็คือจะเป็นงานหัตถกรรมนะครับ งานหัตถกรรมเนี่ยก็จะเป็นการทำผ้าบาติกต่างๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งจะเป็นโซนสมุนไพร โซนสมุนไพรเนี่ยจะเป็นโซนที่เราสามารถทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นยาดมสมุนไพร ลูกประคบสมุนไพร แล้วก็สินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรอื่นๆ อีกมากมายนะครับ และที่สำคัญก็คือตอนนี้เข้าได้ฟรีนะครับ ถ้ายังไงปะเราไปกันเลยปะ โอเค ตอนนี้แบงค์อยู่ที่ปฐมออร์แกนิกคาเฟ่นะครับ สังเกตนะครับว่าที่นี่เนี่ยจะมีกระจกเนี่ยเป็นเรือนกระจกแบบ 360 องศา แล้วทั้ง 360 องศาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นหญ้าทั้งนั้นเลย จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ แล้วก็หลังคาจะเป็นหลังคาสูง เพื่อลดความร้อนระบายความร้อนแล้วก็ประหยัดไฟด้วย ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ย ไม่มีหลอดไฟอ่ะ คือต้องแน่นอนอ่ะเขาต้องมีหลอดไฟติดแน่นอน แต่ว่ากลางวันเขาไม่จำเป็นต้องเปิดไฟเลยนะครับ เพราะใช้แสงจากธรรมชาติได้ถึง 360 องศา อันนี้เป็นจุดเด่นที่ออร์แกนิกคาเฟ่หลาย ๆ ที่ไม่มี เพราะว่ามีการคิดเผื่อถึงการรักโลกด้วยนะครับ ก็ ส่วนอันนี้ก็เป็นกาแฟของที่นี่นะครับผม กาแฟที่นี่แน่นอนในเมื่อมันเป็นออร์แกนิกอยู่แล้วใช่ไหม กาแฟเขาก็จะผสมพวก herb พวกสมุนไพรหรือว่าพวกผลไม้ต่างๆนะครับ อันนี้ที่แบงค์สั่งมาก็จะเป็น lemon coffee นะครับ ก็จะเป็นกาแฟผสมมะนาวนั่นเอง ก็เท่าที่กินนะ ก็คืออร่อย เป็นกาแฟมะนาวที่ค่อนข้างรสชาติดีนะครับ ต้องบอกว่าเทรนด์กาแฟ specialty เนี่ยกำลังมาใช่ไหม แล้วก็มีคนได้ลองเมล็ดกาแฟหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งโอเค แน่นอนอันนั้นคือมันดีอยู่แล้ว แต่กาแฟมะนาว ยังไม่ค่อยได้เห็น คือกาแฟส้มอาจจะเห็นบ้าง แต่กาแฟมะนาวถือว่าหายากนะครับ ก่อนหน้านั้นคลิปก่อนหน้านี้ของเรานะครับ เราไปเลมอนฟาร์มอันนั้นก็เจอกาแฟมะนาวเป็นที่แรกนะ อันนั้นก็ดีมากแล้ว อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงรสชาติถือว่าใกล้เคียงกันมาก ๆเลยนะครับถือว่าดีทั้งคู่เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ อันนี้เป็นกาแฟมะพร้าว ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยกาแฟมะพร้าว ถ้าใครเคยเห็นที่ไหนช่วยแนะนำแบงค์ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาบอกนิดนึงเนาะ กาแฟมะพร้าวเนี่ยเป็นอะไรที่แบงค์รู้สึกเอ้ยแปลกตาดีนะ ไม่เคยเห็นมาก่อน specialty ไม่มีหรือว่ากาแฟแบบว่า home brew อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะครับ ที่นี่มีเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ คือ มันเป็นกาแฟที่มีรสชาติอ่อน แต่มีกลิ่นหอมของมะพร้าว เอาง่ายๆ ถ้าใครเป็นสาวกของอเมริกาโน่ทุกคนก็จะรู้ว่าโอเคอเมริกาโน่มันมีความขมในตัวของมันใช่ไหม ความขมของอเมริกาโน่เนี่ยหาไม่ได้กับในนี้เลย คือคุณกินไปแล้วอะความขมความเฝื่อนของมันอะจะไม่มีในนี้ มันจะเป็นความนุ่มละมุนคอมากกว่านะครับ แล้วก็มีกลิ่น หอมอ่อนๆของมะพร้าวเข้ามาด้วย แล้วว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบทานง่ายมากนะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนครปฐมอย่าลืมนะครับ แวะเข้ามาที่ ปฐมออร์แกนิกคาเฟ่นะครับ ต้องบอกว่าแถวเนี้ยมีคาเฟ่ออร์แกนิกหรือว่าเป็นแบบว่าเน้นเป็น green อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบงค์รู้สึกว่ามาเหอะมันค่อนข้างแบบว่าได้ feel ได้บรรยากาศ เพราะว่าเราจะเน้นไปที่ที่แปลกๆ ใหม่ๆ หรือว่าเป็นที่ที่สามารถใช้เวลาร่วมกับครอบครัวได้ เอาง่ายๆแบงค์ยึดถือตัวเองเป็นหลัก แบงค์แค่คิดว่าถ้าสมมติแบงค์พาพ่อหรือคุณแม่ หรือว่าคุณยายมาเที่ยวแล้วเขาจะชอบ อันเนี้ยแบงค์ถือว่าที่เนี้ยผ่าน ซึ่งที่เนี้ยเป็นอีกที่หนึ่งที่แบงค์รู้สึกว่า ผู้ใหญ่ในบ้านมาแล้วจะชอบแน่นอนครับโอเค ตรงนี้นะครับผมก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็น signature ถ่ายรูปของที่ร้านนะครับ จะสังเกตว่าจะเห็นแบงค์เป็น 2 คนใช่ไหม แล้วก็ด้านบนของแบงค์จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับผม ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเขาอะตั้งใจเลยนะ ที่จะให้เขาเรียกว่ากิ่งไม้ตอนแรกอะเขาก็มีต้นไม้ของเขาอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าพยายามดึงต้นไม้ลงมาอีกนิดนึง เพื่อให้สะท้อนกับเงาของกระจกตั้งแต่แรกตั้งแต่สร้างนะครับ เพื่อให้ดูเป็นทรงสามเหลี่ยม เพราะที่นี่ชื่อว่าปฐมออร์แกนิกคาเฟ่อยู่ในจังหวัดนครปฐมแล้วก็เป็นทรงเหมือนพระปฐมเจดีย์ทุกอย่างเนี่ยจะทำเป็นดีไซน์เป็นสามเหลี่ยมทั้งนั้นเลย อีกที่หนึ่งที่เป็นดีไซน์สามเหลี่ยมของที่ร้าน เดี๋ยวแบงค์พาไปครับ จุดนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นว่ามันมีสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ของทางคาเฟ่นี้แล้วก็ทางสวนสัมพรานนี้นะครับ ที่พยายามทำให้เราอะมองเห็นอะจากมุมต่างนะครับ ให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ พยายามมองให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับทุกคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์แล้วก็เป็นโลโก้ของที่นี่ด้วยนะครับ แบงค์ซื้อตั๋วทำกิจกรรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ย เข้าชมเนี่ยถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยได้ฟรีเนาะดูนู่นนี่นั่นได้ฟรีนะครับแต่ถ้าคุณคิดจะทำกิจกรรมมีค่าใช้จ่ายนิดนึงเนาะก็แต่ละค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละกิจกรรมนะครับผมอย่างอันนี้แบงค์ซื้อตั๋วทำสบู่มานะครับเป็นสบู่สมุนไพรนะครับที่นี่กิจกรรมค่อนข้างเยอะเลยนะทำลูกประคบทำสบู่ทำยาดมผ้ามัดย้อมหรือว่าทำหัตถกรรมอื่นๆเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้แบงค์ทำสบู่มา120 บาทนะครับไปเดี๋ยวเราไปทำสบู่พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับตอนนี้วิทยากรกำลังจะสอนแบงค์ทำสบู่นะครับผมไม่ทราบว่าคุณวิทยากรชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
คุณเฟิร์นนะครับให้ไงสบู่นี่ทำยังไงบ้างล่ะครับ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมีเบสสบู่ก่อน
เบสสบู่คือ
เบสสบู่ก็คือเป็นสารการตั้งต้นในการทำสบู่
อันนี้เนาะ
ก็จะเป็นแบบเบสขุ่นๆแบบนี้เลย
ครับมันเป็นก้อน
ใช่ค่ะ เป็นก้อน เบสสบู่เขาจะทำมาจากตัวกลีเซอรีนแล้วก็น้ำมันมะพร้าว
อ๋อครับ
สปอนออกมาก็จะเป็นแบบนี้
โอเคโอเคผสมกันเนาะ
แต่ ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเบสสบู่ตัวนี้ค่ะ ไปหลอมกับเตาความร้อนด้านนู้นค่ะ
อ๋อครับ
จะให้
โอเคไป
พี่ลองหลอม
เลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้นะคะ จะให้พี่แบงค์
ครับผม
หลอม
โอเค
อ่ะพี่แบงค์วางวันนี้เลยค่ะ
อ๋อแค่วางอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับและอันนี้คือ
เอาไว้ตรงนี้ไว้คนให้มันละลายเป็นของเหลว
เอาไว้คน อ๋อ
เอาวางตรงนี้ได้เลยค่ะริมนี้แต่ให้
ก็คือวางไว้ก่อนไม่เอ่ยเพราะมันยังไม่ละลายเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยววางไว้ประมาณ1 นาทีแล้วมันก็จะละลายแล้วให้พี่คน
อ๋อครับแล้วยังไงต่อเอ่ยอันนี้เขาเรียกว่าเบสสบู่มีไว้เป็นสารตั้งต้นมันมีคุณสมบัติอะไรเหรอครับชำระล้างเหรอหรือว่ายังไง
ชำระ มันจะทำให้เบสสบู่ตัวเนี้ยมันเพียวๆยังไม่ได้ใส่กลิ่นและยังไม่ได้ใส่ตัวสรรพคุณลงไป
ครับ
แค่ทำให้เกิดฟองอย่างเดียว
ทำให้เกิดฟองอย่างเดียวยังไม่ได้แบบมีความสะอาดอะไรเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมีตัวที่มันช่วยชำระร่างกายก็จะอยู่ตรงด้านนู้นเลย
งั้นถามนิดนึงได้ไหมอ่ะคือมีคนแบบชอบคิดว่าเอ้ยยิ่งฟองเยอะยิ่งแบบสะอาดแน่เลยอันนี้จริงไหม
อันนี้ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงเหรอฮะ
ค่ะ
อ้าวฟองน้อยก็สะอาดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะหลอมให้ได้ประมาณ100 ml ก็เฉลี่ยออกมาก็จะได้แม่พิมพ์3อันก็คือสบู่
สบู่3 ก้อนอ๋อ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวระหว่างรอเนี่ยจะให้พี่แบงค์ไปเลือกพิมพ์
โอเคอันนี้ก็วางไว้ได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็จะให้เลือกข้าวค่ะ
ครับ
เราจะทำสบู่ข้าวใส่ข้าวลงไป
ใส่ข้าวลงไปเลย
เราจะเลือกได้แค่สีเดียว
อันนี้คือใส่เพื่อมีความหอมเหรอหรือว่า
อันนี้ก็ที่ใส่ลงไปเนี่ยเราจะได้วิตามินอ e จากข้าว
อ๋อเป็นวิตามินก็คือทุกตัวจะมีวิตามินอ
ช่วยทำให้ผิวเราเนียบเนียน
e เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยค่ะ
ต่างกันแค่สี
สีใช่ค่ะ
อ๋อ ข้าวกล้องหอมนิลจะเป็นสีเหมือนกับครีมครีมข้าวกล้องเจ้าเวสสันตระเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
ปกติอันนี้เขาเอามากินกันไหมครับหรือว่า
กินค่ะก็เป็นข้าวสารที่เราหุงกินเลย
ก็มากิน อ๋อ
มันเป็นชื่อสายพันธุ์
โอเค อันนี้ก็จะได้สีขาวเนอะกล้องหอมมะลิสีแดงอันนี้ก็เป็นก็คือออกน้ำตาลแดง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่แบงค์เลือก
โอเค
สีข้าวที่พี่แบงค์เลือกไว้นะคะ
ครับ
ให้พี่แบงค์ตัก1ช้อนลงไปในบีกเกอร์ได้เลย
ตักหนึ่งช้อน
1ช้อนเต็มๆนะคะ
อืม แบบนี้เหรอครับคุณพูนโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน ต่อไปจะเป็นน้ำมันมะพร้าว
อ่ะฮะ
น้ำมันมะพร้าวจะช่วยในเรื่องให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้นขึ้น
โอเค
เราจะใส่5หยด
อ่ะขอบคุณครับ5หยดของน้ำมันมะพร้าวเนอะ นี่ อุ้ยแต่คิดไม่กี่หยดแล้ว
ค่ะ
โอเค
โอเค
อ๋อ5หยดเล็กๆแค่นี้เลย
ค่ะเราจะหยดเป็นดอก
อ๋อก็มีกลิ่นของมะพร้าวเหมือนกันโอเค
ใช่ค่ะ อันนี้เราสกัดเอง
อ๋อ
ต่อไปเป็นสารสกัดขมิ้นค่ะตัวนี้จะช่วยชำระ ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ครับผม
5หยดเหมือนกัน
ขมิ้นฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ช่วยทำความสะอาดร่างกายด้วยค่ะ
โอเค อันนี้ใส่เยอะใส่น้อยนี่มันแบบมีเกี่ยวไหมครับยิ่งใส่เยอะยิ่งฆ่าเชื้อได้เยอะหรือเปล่าเอ่ย
ถ้าตัวเนี้ยค่ะมันสามารถใส่เยอะได้เป็นขมิ้นแต่ถ้าเป็นพวกน้ำมันมะพร้าวกับกลิ่นเนี่ยจะใส่เยอะไม่ได้มันจะทำให้สบู่เราไม่จับเป็นเซตตัว
เพราะว่า อ๋อ
เป็นก้อนแข็งๆอะค่ะ
มันก็จะเหลวๆใช้ไม่ได
ใช่ค่ะมันจะมีบางตัว้อาจจะทำให้เบสสบู่เราไม่แข็งเลย
อ๋อ โอเคฮะ
ตัวต่อไปเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์
อันนี้น่าจะเป็นกลิ่นอย่างเดียวแหละ
ใช่5 หยด
โอเค อ่า โอเค โอเค
<laughs>
โหกลิ่นคือแบบแรงเตะจมูกมาก
เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน
โอเคฮะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์นะคะตรงด้านนี้ค่ะเราจะมีถาดรองน้ำไว้
อ๋อครับ
ปะยกมาเลยค่ะถือได้ไหม พิมพ์วางในน้ำ เสร็จแล้ว
อันนี้คือน้ำเย็นไม่ใช่น้ำธรรมดาอ๋อ
เป็นน้ำธรรมดาใช่ค่ะเสร็จแล้วเทใส่พิมพ์ได้เลย
โอเคเทแล้วนะครับ อันนี้ต้องทิ้งไว้นานไหมครับกว่าว่ามันจะแห้ง
ทิ้งไว้ประมาณ 15นาทีค่ะ
อ๋อ 15 นาที ทีนี้ 15 นาทีก็มารอรับ
ค่ะแล้วก็แกะสบู่ออกจากพิมพ์ได้เลย
โอเค
แล้วก็เอาไปใช้ถูตัว
อ๋อโอเคครับไงเดี๋ยว 15 นาทีเดี๋ยวเรามารอดูกันครับ
ค่ะ
15 minutes later.
โอเค ตอนนี้ก็คือสบู่ของแบงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เป็นแบบนี้นะ ถ้าอย่างนี้ก็เหลือแค่แกะดูนะครับผม คือกลิ่นเนี่ยค่อนข้างหอมเลยนะ นี่ กลิ่นค่อนข้างหอมเลยนะครับ ลองแกะดูนะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือค่อนข้างสวยอ่ะ แล้วก็ เนียนนะครับ คิดว่าอันเนี้ยใช้เนี่ยน่าจะชอบเพราะว่าเป็นรูปทรงกุหลาบเนอะ เขาก็ให้ซองเขียนชื่อมาเนอะ เราก็ใส่ซองไปนะครับ หรือว่าพอมันหยดเปปเปอร์มินต์เยอะก็ไม่รู้อ่ะ มันก็เลยหอมเป็นพิเศษเนาะ นี่เป็นรูปทรงทิวลิปนะครับ ดอกทิวลิป ทรงนี้นะครับ น่าใช้มากเลย ด้วยที่ว่ามันเป็นสีขาวด้วยอ่ะ มันก็เลยแบบน่าใช้นะ แต่สีนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ เพราะว่าทุกสีก็มีวิตามินอ e เหมือนกันหมดเนาะ ทางคุณเฟิร์นวิทยากรบอกว่าถ้าอยากจะให้สบู่เซ็ตตัวเร็วๆเนี่ยสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นได้แค่ 2 นาทีก็ได้สบู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วแบงค์รู้สึกว่าคืออุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะ ข้าวบดละเอียดอาจจะต้องไปซื้อเบสสบู่มานิดนึง แล้วก็ใส่เป็นพวกแบบว่าสารสกัดขมิ้นอย่างเงี้ย นิดหน่อยแล้วก็เปปเปอร์มินต์แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถทำสบู่ได้เองง่ายๆที่บ้านแล้วนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JustinB Channel นะครับ ใครอยากจะให้เราไปที่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย